สวัสดีครับทุกทุกท่าน สำหรับวันนี้บ่าวอีสานบ้านนาจะพามาชม บอนสีชายชลที่มีการแดงสดนะครับผมเนาะ นี่ครับแม้กระทั่งต้นเล็กๆนะครับผม ก็แดงดีมากๆเลยครับผมนี่ วันนี้จะมาบอกเทคนิคพิเศษคือ นะครับถ้าเราไม่ผ่า ก็จะมี ฟอร์มที่สวยนะครับผมเนาะ แต่ถ้าผ่าก็ได้จำนวนที่เยอะแต่ว่าถ้าเราจะแยกก็แต่ว่าต้องใจเย็นๆนะครับผมเนาะทุกท่าน ถ้าเราใจร้อนก็ ต้องผ่านะครับผมเพิ่งจะได้จำนวนที่เยอะนะครับผมแต่ว่าโอกาสหลุดเขียวก็มีนะครับผมสำหรับบอนผ่า แต่ว่าอันนี้ให้ท่านดูแต่ละหน่อนะครับผม นี่ครับ บอนสีชายชลนั้นค่อนข้างที่จะมีเขี้ยวไม่เยอะเหมือนบอนอื่นนะครับผมทุกท่านถ้าผ่าแล้ว การสร้างตัวการสร้างเม็ดสีของเขานะครับผมก็จะ ทำให้ลดไปบางต้นนะครับผมอันนี้จะสังเกตเห็นว่าขนาดต้นเล็กๆนะครับผมก็แดงดีมากๆเลยนะครับผม แล้วโทนสีเขาก็ใกล้เคียงกันครับผม ฉะนั้นวันนี้ผมจะทำการ แยกหน่อจากกอนี่ครับผมเนื่องจากเลี้ยงมาประมาณแปดเดือนแล้วนะครับผมไปรับชมกันเลยนะครับ นี่ครับ อันดับแรกเราก็ ทำการ แยกโดยการคว่ำกระถางออกเลยนะครับผมทุกท่านเพื่อจะได้เห็นจุด เอ่อหน่อที่งอกออกมาบริเวณเง่าเขานะครับผม นี่ครับ ขั้นตอนนี้ก็ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผมเนื่องจากผมจะใช้เทคนิคแบบรุ่นเก่านะครับผม เพราะว่า แยกแบบไม่ฉีดน้ำมันจะฟื้นตัวเร็วกว่านะครับ เพราะว่า เวลาเราฉีดน้ำนั้นรากเขาจะขาวนะครับผม เราเห็น เขี้ยวหน่อเขาเราก็ใช้ นิ้วโป้จิกงัดออกมาเลยครับผม นี่ครับแบบนี้เลยครับผม นี่พยายามให้ดินเป็นก้อนไว้นะครับผม ถ้าเป็นไปได้เราก็ใส่กระถางไว้เลยก็ได้นะครับผมเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวทำการ ใส่กระถางไว้เลยครับผมเพราะว่าเขาจะฟื้นตัวเร็วครับผมใช้วิธีนี้ครับผม เทคนิคนี้ส่วนมากคนจะบ่ค่อยทำกันครับผมเพราะว่า จะบ่ค่อยเห็นจุดตัดนะครับผม แต่ว่าต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษนะครับผมเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูจุดที่งัดออกนะครับผมนี่บริเวณนี้ครับ นี่ครับมันจะเป็น หน่อเขี้ยวแยกออกต่างหากนะครับผมเขาจะสร้างหัวต่างหากบริเวณเง่าเขานะครับ เรางัดออก พยายามให้รากติดเยอะที่สุดนะครับ นี่ครับ นี่หัวใหญ่มากๆเลยครับผมเนาะ นี่ครับเห็นบ่ครับผม นี่แหละบริเวณที่เป็นหัวแยกออกมานะครับผมเราก็งัดบริเวณนี้นะครับผม ใช้นิ้วโป้จิกลงไปก็ได้นะผมเนาะหรือว่าจะใช้มีดตัดก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมจะ แกะแบบนี้เลยนะครับผมแบบง่ายๆครับผม แม้กระทั่งมือใหม่ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าต้องระวังอย่าให้ต้นเขาหักนะครับผม นี่ครับ จะทำการใส่กระถางเลยนะครับผม แต่ว่าเรารดน้ำทีเดียวนะครับ ครับบอนสีชายชลนั้นก็เป็นบอนยอดนิยมนะครับผมเราควร ที่จะมีติดสวนติดบ้านไว้นะครับ นี่ครับ ยกรากไว้นิดนึงนะครับผมเนาะเทคนิคปลูกใกล้ๆเคียงกันครับผม ส่วน ต้นนี้เป็น หัวแบบต้นหลักนะครับผมเนาะ อันนี้ผมจะ ทำการ ผ่าไว้หรือว่า บางทีก็อบไว้เลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวดูอีกทีนึงครับ นี่ครับจะตั้งเรียงไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมว่าไม้แยกหน่อนั้น ก็คือ เขาจะมีความแดงสดดีนะครับผมเนาะ นี่ครับ เอามาฝากให้ทุกท่านนั้นได้ ดูกันนะครับผมสำหรับไม้แยกหน่อคนที่ สนใจเกี่ยวกับไม้แยกหน่อนั้นก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็ทำการรดน้ำเพื่อให้เขาฟื้นตัวต่อไปนะครับ สวัสดีครับผมทุกท่าน